นักวิจัยค้นพบว่ามีสีย้อมอาหารที่พอมาทาผิวหนังอะแล้วมันทำให้หนังแบบโปร่งใสกลายเป็นทะลุเห็นเส้นเลือดเห็นเครื่องในนักวิจัยเนี่ยเขามาจากสแตนฟอร์ดมันเป็นสีที่ย้อมให้พวกขนมกรุบกรอบอะกลายเป็นสีเหลืองสีส้ม
อุ๊ย อ้าว
มันคือสีที่อาบันคุ้นเคยอะอย่างเช่นอาบันชอบกินพวก cheese ball พวกเนี้ย
โอ้ ๆ ปาปริกา ชีสบอล
หรืออาบันชอบกินพวกชีโตสอย่างเงี้ย
โอ้ ชอบมากเลยอะ
นั่นแหละมันเป็นสารที่ชื่อว่า
หิวแล้ว
ทาทราซีนที่คุณสุรตักเนี่ยถามว่าทาทราซีนเนี่ยคล้ายกับทาทายังหรือเปล่าครับ
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม
เอ๊ะ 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 บอร็อกก่อนมาดูผลลัพธ์ของมันก่อนคือเขาไปทดลองเนี่ยเขาทาพุงหนู นี่
เห็นเส้นเลือด เห็นเส้นเลือดใหญ่ เห็นเส้นเลือดฝอย เห็นอะไรเนี่ย ลำไส้ขดไปมา
เห็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วไอ้สีเข้มคล้ำๆข้างบนนี่คือตับ
อ๋อ
คือพูดง่ายๆคือมองเห็นทะลุเครื่องในอ่ะ
ไอ้หยา มันเหมือนวุ้นใสอะ
ใช่ไหม
ใช่ ๆ
ระหว่างที่พุงใสอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นอาหารกำลังถูกย่อยแล้วเคลื่อนไปตามลำไส้
คุ
แล้วเราก็จะเห็นหัวใจกำลังเต้นอยู่ คือเปรียบเสมือนเอ็กซเรย์สิ่งมีชีวิตได้โดยการใช้ ไอ้ผงส้มในสีส้มในชีโตสเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนูๆทางบ้านนี่คือ
คือแม่งแบบ
เข้าใจผิดไปเอาชีโต๊ดมาทาพุง
แต่จากนั้นเอาน้ำล้างพุงหนูปรากฏว่าพุงกลับมาขาวเหมือนเดิมคือ
อืม โอ้ ว้าว แต่เรามั่นใจว่าแค่ชีโต๊ดอะ ไม
ไม่เข้มข้นพอ
่ออกฤทธิ์เพราะว่าอะไร เราอะชอบใช้นิ้วแบบหยิบชีโต๊ดใช่เปล่า แล้วมันจะเป็นผงเหลืองๆเคลือบเยอะๆไม่เลยไม่เลย
ซึ่งมันก็ไม่เห็นว่านิ้วมันจะใสตรงไหนใช่ไหม
น้ำลายหกแล้วเนี่ย
เนี่ยเราไปดูไอ้ผงทาทาซีนใน
อ้าว พูดจริงเหรอเนี่ย
Shopee อ่ะเขาขายถุงละกิโลละ500 บาท
อะฮะ
แต่เขาบอกว่าในหนูอ่ะหนังมันบางไงมันค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้สูง
อื ม
แต่ในคนเนี่ยหนังหนาหน่อยไหนจะมีชั้นกล้ามเนื้อชั้นไขมันอะไรอีก
อ้อๆๆ
มันไม่น่าจะเห็นทะลุลงไปได้เยอะขนาดนั้นแต่อย่างน้อยที่สุดอ่ะ ถ้ามาใช้ในคนได้เนี่ย บางทีการตรวจหาก้อนเนื้อตรวจหาอะไรต่างๆที่เป็น อาจจะเป็นไว้ดูว่าใช่มะเร็งหรือเปล่าใช่เนื้อร้ายหรือเปล่ามันอาจจะเห็นได้ง่ายขึ้น
อืม เออๆใช่
การใช้ประโยชน์อันหนึ่งที่พอเราอ่านปุ๊บแล้วมันใช่เลย
อืม อือฮึ
เวลาไปเจาะเลือด
อ๋อหาเส้นไม่เจอ
หาเส้นไม่เจอ
เออเขาก็จะแบบดีดๆ
ทา เอา พยาบาลควักชีโต๊ดออกมาเคี้ยวก่อนกรอบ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 แล้วบ้วนถุยแล้วก็ทา
ไอ้ I don't think มันทำแบบนั้นหรอก
พอทาเสร็จโอ้เจอเส้นแล้ว <laughs> จิ้ม
เชื้อโรคเชื้อโรคจากน้ำลายเขาต้องทาแอลกอฮอล์ก่อน
<laughs> แต่นั่นเป็นหนึ่งในที่ researcher เขาแนะนำนะบอกว่าเนี่ยน่าจะมีประโยชน์ในเชิงนี้ด้วย
มีๆ
แล้วถ้า
แต่ไม่ใช่การเคี้ยวแล้วบ้วนแน่นอนอะ
เกิดเราสามารถฉีดให้มัน คือยิ่งทะลุลงไปผิวหนังชั้นล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้เนื้อเยื่อชั้นล่างมันใสขึ้นด้วยไงเพราะนั้นอาจจะเอาไว้ตรวจแทนเอ็กซเรย์ได้จริงๆนะ
อือฮึ อืม นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวต้องไปดู safety ในเซลล์มนุษย์ก่อนว่า
อืม
ถ้าในปริมาณเยอะๆเซลล์มนุษย์มันสามารถกำจัดสารนี้ได้อย่าง
อืม
เป็นยังไงบ้างเงี้ยนะ
อืม แต่เราอยากรู้ว่าคนที่เขาแบบค้นพบอันเนี้ยคือเขามีข้อมูลมาก่อนแล้วหรือว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าอะไร
เขามาจากทฤษฎี
อื
เขาบอกว่าเหมือนเราส่องแสงลงไปในสระว่ายน้ำอ่ะมันจะหักเหถูกไหม
ม อืม
พอแสงมันเจอน้ำมันหักเหไปทิศหนึ่ง แสงมันเจอไขมันในผิวหนังมันหักเหไปอีกทิศหนึ่งสุดท้ายมันหักเหทิศทางมั่วซั่วไปหมดแล้วมันเขาเรียกว่าการกระเจิงแสง แสงมันกระจัดกระเจิง ทำให้กลายเป็นทึบ ถ้าจะให้ไม่ทึบแสงต้องส่องผ่านได้แบบค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันเขาก็เลยไปดูที่ว่าสารเคมีแบบไหนนะที่จะเปลี่ยน ดัชนีการหักเหแสงของน้ำอ่ะให้มันเท่ากับของไขมัน
อ๋อ
ก็เลยไปสืบไปสืบมาเฮ้ยไอตัวนี้น่าจะ work ว่ะเอามาลองดีกว่าเงี้ย
อ๋อกลไกการทำงานของมันก็คือให้โมเลกุลน้ำการหักเหเท่ากับเซลล์ไขมัน
แล้วทุกแสงมันก็เลยจะลงมาแล้วไปถูกหักเหไปในทิศทางใกล้เคียงกันเลยใสขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไงเราไม่รู้เลยว่าการที่เราเห็นความทึบของสีต่างๆมันมาจากการที่กระเจิงแสงโอ้วันนี้ได้ความรู้ใหม่
อืม นะฮะ
Oh my god
โอ้ยใหญ่
ในที่สุดก็ถึงปรัชญาบางอย่าง
ๆคืออะไรฮะ
เหมือนความคิดของเราไงที่กระจัดกระเจิง จนไม่แหลมคมที่จะไม่เห็นความกระจ่างใสของรากปัญหา
โอ้ ฮะ อืม
หรือความแท้จริง งั้นเราต้องเอาไอ้นี่มาทาหัวใจเรากับสมองเราแล้วแหละ
คือเราว่าทาได้หลายอย่างก็คืออันดับแรกถ้าอยากหน้าใสใช่ไหม
อืม
ก็
ไม่อันนี้ พี่หมีสมมุติแบบว่า <tsk> โอ๊ยพี่หมีเราอยากหน้าใสแบบ
ผิวขาวมีเลือดฝาดเงี้ย
เออแล้วเนี่ยคือเราทาอย่างเนี้ยแล้วพี่หมีแบบตื่นมาเจอหน้าเราแบบเลือดฝาดของจริงเห็นกล้ามเนื้อลูกตาอะไรเงี้ยเห็นกล้ามเนื้อแบบแก้มรูจมูกอะไรเงี้ยคือเลือดแบบเป็นเส้นเลือดอย่างเงี้ยหมีรู้สึกเซกซีเปล่า
<laughs> <laughs> โอ้ my god <laughs> เราก็จะบอกว่าโอ้วันนี้อาบันหน้าใสมากเลย
อืม
เออ
แต่เราก็จะดีกว่าที่เป็นตาเพนกวินใช่ไหม
ไปเฮ้ย อาบันไปทาทาทาซีนมาเหรอหน้าใสจังอย่างเงี้ยเราก็จะทัก
อุ๊ยรู้ได้ไงน่ะ
อืม